ในคลิปนี้เอกจะมาเล่น Bolt Baron สายกายภาพตาม TikToker ท่านหนึ่งนะครับ โดยเอกจะลองเอามาเล่น สาม เกมแบบไม่คัดเน้น real ๆกันไปเลยว่ามันเล่นได้จริงไหม และผมจะชนะกี่เกม ในส่วนพลังแฝงผมก็จะใช้ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ rune นะฮะที่ขึ้นเอาไว้ในคลิปนี้เลยนะครับผม ยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้น้องเอกด้วยนะฮะจะเป็นยังไงในคลิปนี้ก่อนไปดูเอกขอฝากสปอนเซอร์สุดน่ารักของน้องเอกเอาไว้ด้วยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพที่เติมได้ชัวร์ป้าและมีเกมอีกมากมาย ทั้งบัตรเติมเกมหรือเกมออนไลน์ ก็สามารถเติมได้ที่ Golden เติมเกม ราคาถูกสะดวกปลอดภัย เติม RoV คูปองเข้าเร็วสุดๆ แถมมีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คิดจะเติมเกม คิดถึง Golden เติมเกมนะครับผม ลิงก์เติมอยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปเติมกันเยอะนะครับเขาจะจ้างผมต่อ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
คุณพรประภาโดนแน่เดี๋ยวก็ได้รู้ว่าโหดอยู่ไหม
พอเลนไม่โผล่โผล่ละ
โกเลนเหลือรอดเดียว
แครี่เคลียร์อะไร ฟาร์มต่อละ ว่าเรา
ไหวไหว
เติมครีมบูสบูส
ไม่จำเป็น ขึ้นสิบวิอะ
บูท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 เราเติมมังกรก่อน
ไม่ได้ พันเนี่ยนะครับก่อนเลยก่อนเลยครับ
เวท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 
ไม่ต้องเสีย
ดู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 
ผมผมพันนี่ไปแล้วนะ
ให้ดูพอให้ดูพอ
ผมได้ผมได้
ดูป่าเรา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
บูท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 
ระวังนะ เส้นมันแวบๆอยู่แถวนั้นแหละขึ้นไประวังดัก
สองนะคะ
เอา
ระวังนะ ตายเอ้ยตายปะ
แม่งสองตัวดิ
ไม่ได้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 
เฟอร์เรนไม่เท่าไหร่ โอ้นาคอสมันมาด้วยดิโอ้จะเล่นเหลี่ยมหินแม่งเอ้ยดูนาคอส
นาคอสตายไปครับ
โบยังเก่งนะแต่เมื่อกี้ไม่นับนะสองหนึ่ง
ครึ่งหลอดอะ นาคอส
น้องเข้าบูมันอีกวะ
เฟอร์เรนอยู่นี่
ผมเหยียบมันเหยียบโดน
จัดดีครับ มันไม่เหลือล่ะ
ครับ เฮ้ยไม่ตาย คืออะไรขนาดนั้น
แตกดีวะ ห้าวเกินไปวะ
รอดได้อยู่อ่ะ
น้องเขาอยู่กลางนะน้องเขากำลังขึ้นแมนไอ้กำลังใจบูกำลังใจบู
เอาไหม
ปากว่า
เอาดักก็ได้นะ
เอาเลยจ้าเอาเลยจ้าคนสอง
Thinking only of the people.
ระวัง ขึ้นไปเติม
ไหวไหวสองหนึ่งไหวคิว
เฮ้ยมันตายแล้ว สี่ปะ ครับเอกเอกสองหนึ่งเว้ยโคตรโหด
ชิวๆโดนกูเชี่ยพวกมึงอะ
สองหนึ่งนะเอกระวังนะครับ
วายวายคิวเล่นเลย
พอเอกได้ปะ พอมันไม่ไหวเอกอะ ผมไม่ถึงวะ
อ่าเล่นเลยกำลังไป
ระวังนะเฮ้ยฟอร์เรนอยู่ครับ
ไปช่วยไปช่วยหน่อยให้ให้แกไปช่วยเออโอเค
มามาเดี๋ยวผมเล่นให้หน่อย เอกเฮ้ยเอกอะไรวะ
ไม่ตายไม่ตายพี่
ปล่อยนะ ตัว เน็ตมันชัดพอดีอะดูเองหน่อยสวยดูเอง
ยังวะผมยังรอดว่ะขอบคุณไบโอฮะสวัสดีคุณมัดนะครับทาชีคือตัวแก้โบครับใช่ครับ
ครับ
เดี๋ยวมันน่าจะมา dark อะเราต้องมาออ dark
กำลัง โอ้ยเอกโดน
โอ้โหแม่งไฮเตะ true damage ว่ะสามพันห้าโคตรแรง
ถอยได้ปะ พุ่งมาหาเอกอะ ร้อนอยู่
ต้องระวังไฮเตะตัวเองมันโดนไฮเตะเล่นว่ะ
บูมคืนก็ได้ ช่วยหน่อย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โหหนืดเกิน
ปล่อยกลาง ได้นะครับ
โอ้โหโอ้
เคลียร์กลางก่อนก็ได้นะครับ
โห
ถอย
ผมเอามังกรให้
สายบูทบูทพี่สายบูทบูท
สายโออีอาโออีอา
<laughs> ใช่ สายอูอีอาอูอีอา
เพราะมันจนอ่ะไม่น่าไหวกับเฮ้ยเฮ้ย
กำลังไปกำลังไปกำลังไปดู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  มันลำมันลำมันลำ
ผมโฟกัสให้ สวยเฮ้ยเฮ้ยเผลอๆจบ ตายหมดห้า เขากำลังมานะคนดับฟ้า มันดันต่อ
ค่ะ
สวยมากพี่ ตายสิ กูนะคอจะขึ้นนะ เกิดสองตัวแล้วนะเอก
โอเคครับ
ดาร์จะขึ้นสี่สิบวิ ผมทำบนให้ หน้าคอสิบสี่วินะ
มันจะเกิดหมดแล้วนะใจเย็นนะ
ให้แก๊กโซนไว้ก็ได้มันมันมันติดเวฟอยู่มันติดเวฟมันติดเวฟ
นาคอสอยู่ล่างนาคอสอยู่ล่าง
แล้วเดี๋ยว เอก ดึงให้อยู่อ่ะอุ้ยเอกได้ด้วย
ไม่ได้ไม่ได้
เดียวแอร์ตายปะ ครับ
ไม่ได้ไม่ได้พี่
รอดเฉย
นะผมโซนให้ได้พี่
ให้ก่อนก็ได้นะครับ
บูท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 
ก็มันหาย
โอ้ยแป๊บนึงเมตีเมตีบูอยู่ใจะเย็นทุกคน
เฮ้ยมัน จะละ
ให้
จ่ายเฮ้ยสวย
โอ้โหแม่งเอ้ยโอ๊คขาดอีกยี่สิบบาทโอ้ยโดนจ่อระบบว่ะคุณไปดู
สวยสวยสวย
เออเออเออฟอเรนฟิกฟอเรนฟิกเอาดาไปถอยเอาดาไปได้สองป้อมบนบนบนต่อบนต่อบนต่อ
ปีกอะ
อ่าฮะ
งั้นจัดเลยครับ
ทีมเราชนะเอาคนเอาคนดูคน
เดี๋ยวพอเลยแล้ว
อู้มันตกมา
ตาย คอส
ถ้าความไม่เกิด
ผมผมมีเกิด
ไม่เป็นไรจบแล้วเกมจบแล้ว
นาคอสมันทำอะไรของมัน
หนีอะดิ
ดีแล้วอะ คือแต่บ้านแล้วกัน
สวยสวยสวยบูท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  บูทบูทหน่อยบูทบูทหน่อย สวยสวย ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบนอยู่กับผมก่อนละกันดูว่าผมจะได้กี่ดาวนะ กับตี้นี้ ขอให้ชนะสามร้อยเกมติดเลยเหรอเอาดีมาดีวะเจอโบบาลอนอีกเกม
เดี๋ยว
มาเลย เดี๋ยวผมจะสั่งสอบกันเองไม่ต้องห่วง ร็อกซี่ขยี้ใจ
ไม่ไม่น่าจะ แต่โลมันหาย ล็อกซี่ไปไหน
เฮ้ยกดปุ่มตีไม่ได้ทำไมอ่ะ
เข้าแดงว่าไม่
เอ้ยมันจะเข้ามันจะเข้ามันจะเข้า
ดูดูอีกกี้เนี่ยเอ้ยมันมันมันมั่วเนี่ยมันมั่วเนี่ย นี่นะช่วยอีกกี้นะครับ
ผมไปใช้ระบบล็อกแน่เลยกำลังไปกำลังไป
นี่นี่นะ ครับ
สวยสวย
จับได้นะสองเลย ครับ
มันเกิดทันมันเกิดทัน
จะทัน ครับ ผมไม่ได้จบออฟนะ <laughs> ผมข้ามมาเลส
โอเคครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ
มัน
เอกเข้าหลังเอกเข้าหลังเล่นได้ไหม
มันหมดแล้วอะมันหมดแล้วอะ ดูดูไบโอไหนดูหน่อยรอเรียวมานะรอดูไหน ถอยเลยรอเรียว เอกได้ปะ เดียวเอง
ได้อยู่พี่โดนไอ้คิวคิวผมตาย
ครับ ถ้ามันฝืนก็เอ้ยดูเองนะ รอรอมันมันสไลด์ทีนึง ไป อีกเดียวเอง
ไม่ตุยว่ะ นี่คือ Bolt Baron ที่ได้บูทบูทใช่ครับ
วนบัฟก่อนนะครับ อ่า ครับ
Bolt Baron ที่ได้บูทบูท
เอกเรื่อง
ของเราถูกโจมตี
ระวังนะเอ้ยเอกเอกโดนฉลามอ่ะ ไปนู่นค่ะ เฮ้ยสวยสวยตายเองเนี่ย
โคตรห้าวถ้าไม่มีคีปมาอีกไม่ตาย
โอ้
ดีแล้วนะผมเอาป้อมนะ
นะแต่คีปมามันตีคีปไง
ผมเคลียร์คีปเอาป้อมให้
อาจจะไม่ได้โยนก็ได้มันอาจจะเป็นสไตล์การเล่นของเขา
ดีเลยชอบเรื่องคนเล่นประมาทผมเล่นไปเลย เรียวสู้เอกไม่ได้เลยอ่ะ
ตัวมันเฟ้อพี่
โห ผมมาล่าง ฉลามมา คิวสองผมกูดาวนะ ไปเอก
อุ้ยหลอดเดียว สวย โอ้โหนิดเดียว
มันเวอร์จังอ่ะมันจะตายแล้วมันไม่ตาย
ก็ของก็ดันกลางเลยนะคะ
มันแรงมันแรงพี่เพิ่งรู้ว่าออกของกายภาพได้ด้วยใช่ครับสายบูทบูทพี่สายเนี้ย สายบูทบูทครับสายนี้แนวทางการเล่นแก้รอเลี้ยวนะครับเจอ Bolt Baron สายบูทบูท ไอ้ผมว่าฮาว่ะคลิปเนี้ย
เฮ้ยแต่แต่อีกกี่กี่โลนะ
ของนะคะ
นี่ครับก็ง่ายๆเลยนะครับทุกคนสายบูทบูทนะรอออกของตีไว้สู้มันแต่ว่า late game อาจจะแพ้มันนะ
กลาง ก่อน แล้วครับอุ้ยมันกดแข็งว่ะ ดิ้นอ่ะ
สายบูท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 
เฮ้ยระวังนะ
มึงใครเนี่ย
ผมรอรถนะ เอ้ยระวังมันมันมา
รอดรอดพี่คิว
เอาดาร์กได้นะ
ไปกำลังไป
ไม่รู้ ไม่ตายได้ไงวะ เลือด ครับ มีรูนะ
ทั้งหมดครับ
อย่างเยอะเลยอ่ะ มีนิดเดียวเองอ่ะมีใครปิดได้ปะ
อุ้ย สี่ตัวโรเลออนสงสัยอยากเติมบูทบูท สลับเลนเลยสลับเลนเลยผมไปบนเองต่อครับดาวตามด้วยโอมิอาร์มเลยนะครับตอนนี้คุณไปดู
ไปได้นะ
เฮ้ย
กดผิด
เที่ยวอยู่
ไม่เป็นไรพี่ ไม่มีใครเห็น
ล่างสามล่างสี่
เฮ้ยนานเฮ้ยโอ้โหพี่เดียวโคตรแหลม
เออไหลปะไหลปะ ดูดูให้ ระวังเรื่อง
โดนละโดนบูทบูทละ
ไม่อะไรผมผมโฟกัสมันตายละมีหลาม มันจับนะ
มันฟิกดึงไบโอ
ถอยถอยถอยได้หมด
เฮ้ย
เดี๋ยวรอเรียกผมจัดการมันเอง
เหยียบสองดี
เดี๋ยวถามมันก่อนว่ามันอยากได้บูทบูทไหม
ผมเคลียร์คิวก่อน ชาเล่
อยากได้บูทบูทเหรอรู้ว่าสู้ไม่ได้ยังสู้เลยเนี่ยไอตัวเนี้ย
สวย
เจ็บเจ็บไม่จำขอซ้ำอีกทีนึง
เจ็บไม่จำ มันต้องโดนอีกทีเดี๋ยวด้านกลางปล่อยบนด้านกลาง
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
นะครับแป๊บนึงครับผมเอาโบ
ฉลามลงล่าง เราเรียกอันติ
พี่ไหวนะครับไม่ไม่ต้องขนาดนั้น
กลางเข้าดูบนดูบนดูบนไปดูบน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 
ถอยแล้วปะเดี๋ยวมันยก ครับแค่นั้นแหละไม่ไม่ต้องเสี่ยงนั่น เป็น
In a distant land.
กลางครับ
ปกติผมจะมาละ
เกมมังกรน่าจะ skill แรงๆ คุณหน่อยกลาง
จับแล้วจับแล้ว
ไหวปะเนี่ย ไหววะ
โดนบูบูทว่ะมาโดนบูบูทผมละ
ครับ
ฉลามอยู่บนโอ้โดนเจาะระบบว่ะหนีก่อนก็ได้พี่
โอ้ย เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวผมดูให้
ฉลามมันจะซื้อคีย์บูทบูทผมเสียงแล้วจำคือคนเสียงแล้วทนคือคนที่อยากบูทบูท
ไม่ไม่ต้องเสี่ยงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไหลเดี๋ยวไหล
เทเตอร์ต้องเปิดขวาแต่ว่าระวังยึกยักหน่อยก็ได้ครับ
เออ
เอาเรียกแล้วเอามันเข้าแล้ว พี่ดูบูหน่อยโรลิออนเดี๋ยวผมเอาให้
ชิวชิวชิวหมดแล้วชนะแล้ว
สวย
เนี่ยถ้าลิกเตอร์ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดเนี่ย
ไปครับ
เหมือนเราหิวกันอะเหมือนเราหิวดาว
หิวดาวครับหิวดาวบูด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  รอเรียกมันจะทำซ่าผมอีกมาครับไปกันต่อครับผมแบบนี้ เอาตรงป่ะไอเทมเนี้ยผมไปเจอใน TikTok มานะแล้วผมเอามาลองเล่นนี่แม่งโคตรติดใจอ่ะ ไปครับบูทบูทสามเกมสายบูทบูท สายบูทบูทคืออะไรอ่ะตีบูทตีบูทตีหนึ่งหนึ่งตี skill หนึ่งตี skill บูทบูทเมื่อกี้เราเล่นมาสองเกมนะต่อไปเกมที่สามแล้วก็หนี
ลัมลัมเบอร์
อุ้ยฟอร์เรนใหม่แล้วเหรอ
แล้วเหรอ
บูทบูท
แล้วเหรอ
ฟอร์เรนใส่บูทบูทโอ้ยโดนเจาะระบบอีกแล้วนะเกมนี้ โอ้ยมีแล้ด้วยว่ะ
บอกจะบอกว่าเล่นเรียนะไม่ชอบนะคะ
Stability and
ไม่เป็นไรครับ
ไปครับ
prosperity.
แพ้ก็นอนพี่ ชิวๆ
อย่าพุ่งอย่าพุ่งเข้าป้อมก็พอครับ
มาเลยครับผมกับเกมที่สามกับฟอร์เรนสายบูทบูท กลายเป็นสายบูทบูทไปซะแล้วนะฮะสายนี้
เออ มาเคาะไอ้นี่จัดเลยห้าวจัดเลย
Acting with integrity. The landscape is like a
ครับเอง ดันหายา ดีจัดผมจะไปช่วยช่วยเอก กับเมธลงมาเล่นล่างเลยมวยจะตายครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
เฟรตายเฟรตาย
ตายแล้วอะ
คนเลนยังไม่เสียฟิกนะ
เสียทุกทีเลย
สวยมากเลยอะบนลงมาไม่ทันหรอกมันน่าจะเอาดัก
เล่นเลยเล่นเลยผมกันให้
งั้นนะครับ
เดินช้าจัด คนอะไรอยู่นี่
ครับเดี๋ยวเบิร์ดอะไรก็ได้
อยากโดนบูทบูทหรอ
ไม่ได้ไปนะครับผมไปบนบาป เอก ข้างสวย
ชิวชิวชิว
เอกไม่โดนมันโดนเอก
สองหนึ่งไม่ถือว่าลุมสองสองดิไม่ได้สองหนึ่ง ถ้าไม่มีกบก็อาจจะโดนลุมอยู่ เดี๋ยวมันน่าจะตีดัสเลเยอร์มันตีสามสิบวิ
ดูวะ วะ วะ ครับ เอาเกียร์กลางก่อน
อุ้ย
ดูดาร์ก เฮ้ยทาทีไประวัง
อุ้ยทาจิอยู่นี่
อุ้ยป่าดไม่โดน
อะไรเนี่ย กูจะตายอยู่ดีผมห้าวเองว่ะ
ผมไม่ทันว่ะ
พอได้ตีไปแล้วนะครับไม่มีฟิกด้วยนะ
The landscape is like a painting.
เดินกลางให้เดี๋ยวดูกลาง
เห็นไหม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
กระโดดแล้วกระโดดแล้ว
มันมันมันโดดหนีแล้ว
เอาไปไหนพี่คลิปมา
น้องดีนะน้องดีนะ
พี่พี่พี่เร็วเร็ว
เมดดีนะเมดดีนะ
โอเคงั้นถอยงั้นถอย
เดี๋ยวบนนะ
จะได้มาก่อนป่าวะ
ผมไม่ได้ไม่ได้ไปนะผมมาแล้ว
สามตัวสามตัวเล่นเลยเล่นเลย
โยกไปล่างมากเลยแต่ว่าเดินไม่ทัน เอกเอาเรื่องอ่ะ
ป้อมเลนมังกรของเรา
ก็เล่นนักตีไปแล้ว
ถูกโจมตี
โอเคครับ
กำลังไปกลางนะวิ่งอยู่ โอเคมันตีแล้วอย่ามาต้องมาฟ้า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เพราะว่าข้างล่างน่าจะสามตัว
Yeah, boy.
โอ้โห
สวยครับ
เล่นเล่นต่อได้ ผมเคลียร์ก่อนนะผมเล่นบนแครี่
ฟลอเรนจะตายแล้วเจ็บแล้วครึ่งหลอด
ขโมยอยู่กลาง
Times the heavenly pillar collapsed.
บอกนะครับบนอ่ะบนได้ คิวเลย
ดีนะ
สวยครับ
เกือบตายนะทาจิอะผมก็เกือบเหมือนกันวะยังแม่งโคตรแรงกำลังไล่วิ่งอยู่
ค่ะ
ดาร์ก ตบได้
โอเคสวยแล้วพี่
ออบเจกต์ขึ้นพอดี มันอยู่นี่โอเค เดี๋ยวผมไปรับพลังให้
ปิดไฟเลน ปิดเลย
กำลังไปครับ
ดึงอติมันก่อน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
หาผมไม่เจอ
บูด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 เดี๋ยวมันต้องมาล่างอ่ะอีกดันยาว
อ่าใช่
ไปเล่นกลาง เฮ้ยไม่ได้กดอันติ
แป๊บนึงนะ พูดเองไง เขาก็ ครับ สวยมาก
สวยพี่
ไอสี่นะ ไอสี่คนเดียว ผมด้านบน
เล่นบนเล่นบนเล่นบน
เราไม่มีอะไร ไปเอาเล่นไหม
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวผมไม่ได้ผมไปไม่ทัน
เฮ้ยมวยต่อย
ไปไม่ทันแล้ว
จะตายแล้วปล่อยเลย
ได้ครับ
มวยต่อยโคตรแรงหมัดหนึ่งเท่าไหร่เนี่ยอู้หมัดละสองพันสามต่อยแรงมากไอ้มวยกำลังไปกำลังไปวิ่งอยู่
รองเท้ากอดแล้วมันปัด เอาเอาผมเนี่ย โหมัน
ไม่เป็นไรจ้า
ผมอยู่ในป้อมสองอะเนี่ย
กำลังไปบูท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 
แต่มันเจ็บหมดเลย เออสวยครับ เก็บหมด ไป โต สวยปังครับ
ผมล่าได้สามอ่ะ
ไหมตีทันไหมอ๋อมันอยู่นู่น พนิดอะทันไหม
ทัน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 
สตันกอบ
ปล่อยล่าง เล่นล่างเราต้องอยากให้มัน
แต่ผมน่าต้อง มนเนี่ยดันบนให้อะให้มันให้มันมาหาผมแล้วผมโยก เข้ากลาง
พาทิครึ่งหลอด
กำลังเดิน มันติดไปแล้วคนเลยมันติดไปแล้ว ดึงได้สองคนนะ ผมสองคน
กลางต่อกลางต่อ
ได้บนนะผมได้บน เอาไหม
สามทางแล้ว ค่อยๆดึง
ใช่ดึงใช่ใช่ใช่ เดินหน่อย แต่ก็ก็ แค่ดูเอง คนยกยกคาเฟ่ เมดเหรอ ที่ผ่ายแล้ว
โห
ไหมอ่ะ ไม่ได้อ่ะ
โอ้โหโดนต่อยอัดกำแพงว่ะโดนอัด turnbuckle โดนลุมบ่อยๆสงสัยเขาอยากถามว่าใช้คีบอะไรคีบบูดบูดครับผม โอ้ยมันสับของยับเลยนี่ว่ะเฮ้ยอะไรเนี่ยออกกันออกเวทกายภาพต่างกันไหนกายภาพจะได้ damage ที่เยอะกว่าครับเฮ้ยกำลังไปกำลังไป เฮ้ยสวย
ได้ผมได้
กำลังไปกบระบีบแล้วนะ
พี่พี่พี่สวย
ต้องดูมวยนะมวยเอ้ยดีสวยสวยแล้วสวยแล้วปิดหลังเลยเอกปิดหลังนี้ สวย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 
ผมไม่ตาย
เว้ยมูโดกู
ยาคายา
ตายดิมึงอ่ะนี่ยังไง
เห็นไหมครับผมไม่มีเลือดว่ะ
บูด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 
เกิดมีเคียวอ่ะ
เอาคนก่อนเอาสะใจก่อน
โดนละ
บูดบูดบูด สวย
เอาให้ชนะแบบนี้ป้าเอกก็ไม่ได้ไปกินข้าวสักทีสิเนี่ย
<laughs> นอนดีกว่า จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ก็เป็นเกมที่สามแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูสกอร์ดีกว่าครับว่าในสามเกมนะครับเป็นยังไงบ้างครับกับ Bolt Baron สายบูบูดนะครับผมนี่เลยครับฟอร์เรนี่สายบูบูดตั้งแต่เกมแรกครับนี่คือเกมแรกนะ damage ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ฮะแล้ว damage ไปสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เกมที่สองฮะนี่สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ รับ damage สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เกมล่าสุดไม่เลยนะครับสามสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ก็เป็นสายที่เยอะมากนะสายเนี้ยผมเจอมาใน TikTok นะเออก็รู้สึกเล่นสนุกขึ้นแต่ว่าโคตรบางบางชิบหายเพราะมันไม่มี Frost Guard ซึ่งปกติเนี่ย Bolt Baron เนี่ยเอกจะเล่น Frost Guard แต่พอมันไม่มี Frost Guard อ่ะคุณเห็นมวยต่อยผมปะดอกหนึ่งครึ่งหลอดคือถ้าคุณกด ultimate ไม่ทันเนี่ยผมมองว่าลำบากแล้วคุณอาจจะต้องเล่นผิวนะครับคือ rank เนี่ยหกสิบหก หกสิบดาวเนี่ย rank หกสิบเอ็ดดาวเนี่ยตอนนี้มันคือปลาย season เนี่ยยี่สิบสี่วัน re-rank ผมมองว่ามันเล่นได้สายนี้ยัน rank สูงเลยแต่ผมมองว่าคุณต้องชัวร์ในการกด ultimate กัน ซี ซี ให้ได้เพราะถ้าคุณกด ultimate กัน ซี ซี ไม่ทันนะ ไม่ได้ตีแม้แต่ทีเดียวมันเสี่ยงไปสายเนี้ยก็ลองไปเล่นดูได้นะครับ Bolt Baron สายบูบูนะครับผมยังไงวันนี้เอกก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้น้องเอกด้วยละกันนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอในคลิปต่อไปว่าจะเอาตัวอะไรมาเล่นอีกนะครับผมก็ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย